มาเดี๋ยวผมอยู่บ้านเอง
มามามาตามดูแลถาหน่อยพี่เต๋อ
จ้า
ไปตรงกลางกัน
ชื่อ
ถาหลบหลังหมอ
ใครมา
คนจริงหลบหลังหมอ
เดี๋ยวช่วยผมยิง
อีเลิร์ดมา
มงเข้าบ้าน
ยูสุโอ้ยโอ้ยน้ำไอ้น้ำติดแล้วกี้เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไปทำจูโมงให้
เฮ้ยปั้นปั้นแรก
หวังแจ๊อยู่บ้าน
จูโมงตายยัง
พี่ดิ จูมงเหรอ
จูโมงติดโจมแล้วอ๋อแต่ไม่ติดกัน
จู
ไอ้ตัวไหนโดนกันเอาไปเลยพี่เต๋อ
โดนกันหน้าตาเป็นไงไอ้เขาเนี่ยนะ
สีฟ้าคือกัน
โอ้โหยี่สิบเจ็ดเค สัตว์
ไปดิ
เนี่ยเห็นปะสีฟ้า
ยิงยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
เออโอ้ยถาโดนถาโดนล็อกจัดการให้หน่อยกระบี่อ่ะสะท้อน
ล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปดิ
โอ้ยยูสุมาบ้าน
เหี้ยสะท้อน
โอ้ยโดนยิง
มันอยู่บ้านมัน หวังแจ๊จุโมง
อัดบ้านเลย อัดบ้านเลย
ไปดิไปดิ
อีกโดนแช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สะท้อนจัน
ยูสุโดนแล้วลุยเลยเต้ลุยเลยเต้โอ้ยล้ม
เฮ้ยไม่ตีล่ะ
ต้องน้ำเลยต้องน้ำเลย
โมไม่ตีไม่ตี
พี่เต๋อเอายูสุเลยขาดี
ไปแล้วยูสุไปแล้ว
โอเค
พักก่อน
อุ้ยทำไมเซฟตายอ่ะ
โอ้ไม่ตายไงดูเขากดยาดิดูดิยิงผมดอกเดียวตายอ่ะ
เออถาก็เป็นเหมือนกัน ไม่ได้นะเซฟ
เจอเจอบีห้าแถวหน่อยวันนี้
ต้องให้มันติดบัฟก่อน
เออสะท้อนจันทาโดนแล้วเอาเลยดีมากเกิน
สมซานเหรอสะท้อนเก่งเหรอมึง ไปดิหมื่นห้า
โอ้ยยูสุมาแป๊บนึงกี้ โอ้ยดีบัฟสิโอ้ยล้ม
เข้าบ้านเพียบเลยเข้าบ้านไปหลายตัว
จ้าจ้าจ้าอยู่บ้านจ้ากำลังเกิดไปดีบัฟจ้า
บอกบอกเตอบอกเตอบอกเตอด้วยได้ฝั่งสองคนเนี่ย
ได้ครับ
ใครอยู่
เดี๋ยวไปเอาเอายูสุก่อน
อ่าฮะ กำลังเกิดจ้าแป๊บนึงจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
ไปดิไปดิ
ลงไปยัง กี้กี้ สมสาร
บ้านเพียบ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 
ไหน โบ๊ะหมื่นสามไป
กี้เอาธนูตัวนี้
กี้อยากโดนยิงจังเลยกี้อยากโดนจังเลย
มาวิ่งมาบ้านมะเลยพี่วิทย์เร็วๆวิ่งมาให้ถึง
ยูสุเข้าอยู่เข้าบ้านเตอ
เขาหนีเลยพี่กิ้วเขาหนีเราอ่ะ
จันตองฮิวหน่อยจันตองฮิวหน่อย
สมซานไปดิสมซาน
พี่กิ้วยิงปั้นเลยถ้าถ้ามันมีคนยิงปั้นเลย
ยิงปั้นตรงนี้ใช่ไหมปั้นใหญ่ไหม
เออพี่เต๋อเอาเลย เยี่ยมพี่เต๋อ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมทำบัฟก่อน ผมหมด
นี่ยิง ยิงพี่วิทย์ไปแล้ว
แดริว แดริวหมื่นเจ็ด
เดริวล้ม
สมสารเข้ารอนานๆมันสมสารเข้า
สมซานเหรอ
ดีบัฟแล้วดีบัฟสมตาแล้ว
สมซานไปดี
ดีบัฟกะเพราแล้วเอาเลย
ไปดีกะเพรา
จะตีใครตายพี่ตีแปดร้อยเองพี่
เอาสะท้อนหน่อยเอาสะท้อนหน่อยเอาสะท้อนสะท้อนแต่
เฮ้ยพักก่อนพักก่อนบ้าน
เข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ
เอาไปเลยไปเลย
เงี้ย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 
สมสารโดนแช่แล้วเก่งมากทุก
พี่เปาอาการหนักแล้วนะรู้ยัง เงี้ยเงี้ย
สะท้อนสะท้อนโอ้ย
ไปดี
มาแล้วมาแล้ว
มันล็อก
กะเพราก็ไปดิ
บ้าน
เฮ้ย แดงเหรอเฮ้ย เฮ้ย
ใครอะ
ไปดิ
วิ่งอะ เออเปิดเพลงฮุกฮุกหน่อยสิ ดีเจอะไรวะ
น้องน้ำไม่กล้ามา
ไปดีสมซาน สมซานหมื่นเจ็ดไป
เออหวังแจ๊หวังแจ๊อยู่วงฟ้าหวังแจ๊อยู่วงฟ้า
พิงไม่ขึ้นอันดับหนึ่งเลยพอพิง
ใครเติมหน่อย
เอาไม่ได้กดยาเนาะผมไม่ได้กดอ่ะ
ใครเติมใครเติมหวังแก้ววงฟ้าหน่อย
แป๊บ
เอ๊ะไปล่าบางแจ๊กกัน
โอ้โหแตก
เราล่า เทพ
วงฟ้าอยู่วงฟ้า
วงฟ้าเหรอ
อุ้ยว่าแล้วลืมกดอะไร
ซ้ายวงฟ้า
ลืมกด
หนีหนีหนี
กะเพราสองหมื่นห้าไปดี
อุ้ยมันกดยา
มัน
เซฟอุตส่าห์เดวกำจัดมาให้ตัวพินลืมกดเนี่ย ผ่านเวลสองโอ้ยสะท้อนจะทา
เห็นพีวิทย์แล้วปล่อยละ
สะท้อน
ตีทีจะแปดร้อย
แย่ผมด้วยโอ้ใจดีมาก
เอายูสุให้หน่อยใช่ยูสุแล้วอ้อยล้มใครวะ
อุ้ยหวังแจ๊
แป๊บนึงกี้กำลังเกิดแป๊บนึง
ไปดิต้องการหมื่นแปดล่วง
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยอยากโดนพอพิงยิงยังเลย
ไปดิ
โดนเลย หวังแจ๊มันตีกี้ตายอ่ะ
ไปดิ
โอ้ยสะท้อนจันทาโอ้ยเอาสะท้อนจันทาให้หน่อย
ไปแล้วสองหมื่นสองล่วงไปดิ
ไอจูนไม่เล่นเหรอมันไปไหนวะ
ยืนนิ่งอยู่บ้านบ้าน
เออมันยืนนิ่ง
มาเร็วมาเร็ว โอ้ยกระเพราไม่ติด debuff เลยวันนี้
ซานเหรอ
สมสารติด debuff เลยจ้า
เขาติดบัฟ
เอาเลย
เหี้ยสะท้อน
โอ้ยยูสุมาโอ้ยยูสุ โอ้ยล้ม บัวแต่เลี้ยง debuff
ไปดิแดริวอ่ะ
พี่เว
อ้าวเราก็คือตาย ตีเขาทีละหกร้อยแปดร้อยเองอ่ะ
ไปดิหมื่นแปดล่วงไปดิไหนยูสุรอแป๊บ
บังแจ๊ เฮ้ยบังแจ๊
โอ้ยโดนหวังแจ๊
ได้กำลังตีอยู่จ้า
หมื่นสี่ก็ไปดิ
เอาอีหวังแจ๊มันไปไหนอ่ะ
หนีหนีหนีอย่างหนีอะ
อีกแล้ว
เฮ้ยหวังแจ๊ะมาบ้าน
ของจ้านะมาบ้านนะ
ไปดิ ไปดิ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
โอ้โห
เรื่องอะไร
ล้มโอ้ย
ใครใครหวนมาเข้ายี่สิบเอ็ดเคเมื่อกี้เออเหรอ
ครับผม
ที่จ้ะ
เออตีวงจะยี่สิบเอ็ดเคเลยวะ แดงปะ
โอ้ยล้ม
แดงไหม
อ่า
แดงครับไม่แดง
โอ้โหแรงจริง
จำเป็นแล้วครับวันนี้ห้าแถวแล้ว
ดันกิจดูไว้ดิ หนึ่งจุดห้ากดเต็ม
ผมเห็นแล้วผมมีแรงบันดาลใจแล้ว
โอ้ย
ที่หวังแจ้ยาเต็มเข้ายี่สิบเอ็ดเค
ทำไมวันนี้ยูสุไม่ติด debuff เลยวะ
ไหน
เท่าไหร่เนี่ย
สมซาน สมซานสมซาน
ตีกูวันหนึ่งก็ไม่ตาย
เสีย
ไปล่วงหมื่นเจ็ดยูซู
ลง
อย่าสะท้อนอย่างเดียวเนี่ย
อย่าทอน
อย่าท้อนกะเพรา ไปดีกะเพราหมื่นห้า
พี่วิ่งเล่นทั้งวอพี่มียิงไงด้วย
เดลิวได้แล้วนะอะไรนะพักก่อนเนาะ
พักก่อนพักก่อนเดลิวมัน คุมคุมหนึ่ง
สมซานอีกแล้ว
เอาเลยสมซานเลย debuff ไปแล้ว
หวังแจ้หวังแจ้แก้หวัง
ใช่เหรอ
สะท้อน
เอามัน ผมตีมันก็ได้นิดเดียวเอง
เฮ้ยหนีก็ตาย
เรียงสองไปดิ
หวังแจ๊เข้าบ้านหวังแจ๊เข้าบ้าน
ไปดิหมื่นหก
หวังแจ๊ติด debuff แล้ว เอาเลยโอเคเยี่ยม
น้องน้ำตรงกลางหมวกฟ้า
อุ้ยเหี้ยสะท้อน
โอ้ คือไม่ต้อง debuff เลยอะเซฟคือจัดการตั้งแต่หน้าปากทางแล้วอะ
นอนเป็นกลุ่มเลยแม่งโดนสะท้อน
ขาขาอยู่หลังขานี่เสียบขาแล้ว
ไอ้ไข่ นี่ เธอแย่งของฉันอีกแล้ว
กดแก้พิษให้เขาหน่อย กระโดดเป็นจิ้งจกเลย
เออเอาไปเลยยูสุ อุ้ยสะท้อนจันทะเอ้ยรอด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 เออ
อ้าวพี่เด้งหลุดเลยพี่ไม่ตีใครอ่ะ
ใช่
อ้าว
ไม่เห็นวิ่ง
พี่ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะมันทำให้
มันต้องวิ่งตีพี่วิทย์ไม่ใช่วิ่งไปวิ่งมา
โอ้ตัวมันอ่อนนะ
หวังแจ๊เข้าบ้าน ติด debuff โจมโอ้ยล้ม เอาเร็วเลย
แจ๊ หวังแจ๊
ล้มยัง
ยังครับ วานไม่มาเลยอ่ะ
อะไรดูเซฟ
น้องน้ำ น้องน้ำไปดี
น้
ยูสูเหรอ ยูสู
โอ้ยล้ม
เจ็ดไป
ยังไม่ทัน debuff
โอ้โหไก่หัวร้อน damage สามหก K เลยเหรอ
พี่คิวกดเต็มอ่ะ I love you
ยาป่าหมดกดเข้าไป ไม่ถึงห้าแถว
ปาระเบิดเข้าไปเอ้ยไปเพียบเลยเข้าบ้านเพียบเลย
แล้วเราเหนื่อยไม่ต้องปล่อยเขาไปในบ้านเดี๋ยวเขาก็น่าจะไปตายในบ้าน
ไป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 ตายในบ้านแล้วพวกเยอะในบ้านแล้วพวกเยอะ
ในบ้านเราเยอะ
หวังแจ๊หวังแจ๊หวังแจ๊ติด debuff แล้วเอาเลยวิหวังแจ๊แก้ตายไปแล้ว ยูสูติด debuff แล้วจัดการเลยใครเห็นน่ะ อุ้ยรอดดิโถเกือบตายหมด
แล้วไปดิเจ็ดเจ็ด
เอาเร็วเลยยูสุติด debuff ไปแล้ว
วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปในแล้ว
นักสไลด์
อุ้ยอุ้ยตรงกลางตรงกลางอุ้ยน้องน้ำ
น้องน้ำมา
ขาโดนลุมขาโดนลุมโอ้ย
น้องน้ำไปดีสะท้อนเหรอ สะท้อนไป
วิ่งเข้าแต่บ้านนะพวกนี้นักสไลด์ นักสไลด์ เฮ้ย
ดี
คอมเมนต์
เอ๋อะ
ดิวน้องดิวน้องดิว
ปุ๊บ ผมแก้ทิศไปแล้ว
บอกเลยสนุกอ่ะ
ไปดิ
นาฬิกามาช่วยอ่ะ
มีอีกไหม
ดูตัวนั้นน่ะมันวิ่งไปนู่นแล้วใครตีได้ก็ตีนะ
ยูสูเหรอ
ไม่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 ธนูตัวนั้น
ยูสูสมซาน
เอา
ไปดิสมซานสะท้อนเหรอ
เอาโอ้ยไม่ทัน
น้ำเข้าบ้าน
วังแจ้อยู่วงฟ้าวังแจ้อยู่วงฟ้า
ไปดิ
ลงน้ำให้หน่อยอ้อยโอเค กดอะไรไม่ได้เลย ยูสุกับไอ้โปรน่ะอยู่ข้างๆอ่ะ เอาเลย
ยังไม่แดง
ยูสุเหรอ
มันติด debuff ไปทั้งคู่แล้วอ่ะ
โอ้โหวังแจ้มันกินหมดเลยเหรอ โอ้โหแตก
ดีกว่า โอ้ยล้ม
ใช่ครับ
ใบที่สองหมื่นหนึ่ง
มาแล้ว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 
อีธนูอีธนูดีแสนที่ไม่ใส่เซตดีนี่มันตีหลบจังเลยวะ
เออมันหลบดีขึ้นเลยพี่เลย
อืม
สะท้อน
ไปไหนไปไหนไปไหน
สุอยู่สุว้าอยู่สุมาหลบก่อน
ว้าย
นอนไปละ
สู่สะท้อนแกอะ
ตายเลยปะ
เออ
หาย
มาแล้วมาแล้ว
น้ำมา เอาไปเลยดีบัฟ
แผลเป็น
กิน อุ้ยสะท้อนเส้นทางมา
ล่วงไปดิ ยูซู อืมหมื่นห้าไม่ลง
โอ้ยโดนยูสุ
หมื่นห้าไม่ลง เฮ้ยพี่ พี่
ยูสุมันกดช็อค
กดซอฟเหรอกดซอฟ
น้องน้ำให้หน่อยจ้า โอ้ยไม่ทัน
ตรงตาหนึ่งแปดพี่ น้องน้ำก็ไป
เข้าไป บุกมันเข้าไปหวังแจ๊ะหวังแจ๊ะ
น้องน้ำก็ไปดี
เรียบร้อย
แต่ริว
ตีไม่ทันอ่ะ
พี่เรียกหลุดเหรอ
เปล่าเปล่าเหมือนเดิม
อ่ะพักก่อนให้หน่อย
พักก่อน
ไอทีเอ็นทีที่วิ่งไปวิ่งมาปล่อยมันด้วย ไอระเบิดเนี่ย
ต้องยูเลยต้องยูต้องยูวงฟ้า
เออ โดนกี้ทุบหน้า
พี่กิวพี่กิวต้องยูวงฟ้า
ที่หนึ่งเรียกหวังใจอ้าวไปแล้ว
เฮียดีเลยนะว่ากดแก้พิษ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าแต้มค่ะ
กดให้แล้ว
หมื่นดึงอ่ะ
โอ้ยโดนลม
ผู้อยู่สูงไม่กล้าเข้าบ้านเลยดอก มันต่อยกี้อยู่เห็นปะ
โอ้โห
โม่หมื่นเก้าไปดิ
แอก
อุ้ยสามสิบปะ
เอ้า
เย้แบบเนี้ยแต้มขาด
จีจี
เนเจอร์
เวลเค อุ้ยตายเป็นสิบเลยอะฝั่งนู้นน่ะ ดูดิ